ที่ดินจำนวนสี่ไร่สองงานสี่สิบตารางวา จะบอกว่าบรรยากาศ ดีมาก นะครับ อยู่ใกล้ภูเขานะครับ ตรงนี้ภูเขาเลยนะครับ อ่าอยู่ที่ ตำบล มวกเหล็กอำเภอมวกเหล็ก นะครับ จังหวัดสระบุรี อยู่ที่ซอยมะเกลือสองนะครับ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพ ประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับกิโลเมตรแล้วก็ พอวิ่งมาปุ๊บ จากมิตรภาพมาถึงตรงนี้นะครับสี่กิโลเมตร แล้วก็ถ้าห่างจากถนน โคราช ชัยภูมินะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเดินทางสะดวกนะครับ ถนนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ น้ำไฟ พร้อมนะครับ นะครับ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างมากเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ สุดตรงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบห้าเมตร นะครับ ลึก แปดสิบ ห้าเมตรกับห้าสิบกว่าเมตรนะครับ มันมันจะมีสองสองด้านนะครับ มันจะ อ่าลึกไม่เท่ากัน นะครับ ที่ดิน นะครับ เงียบสงบดีนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมาก นะครับ นี่ ครับ เป็นภูเขานะครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ดินจำนวนสี่ไร่สองงานกับอีกสี่สิบตารางวา นะครับ อยู่ที่ซอยมะเกลือสอง นะครับ ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี นะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพแค่ประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้น นะครับ นะครับ ระบบระบายน้ำ นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบห้าเมตร ลึก ฝั่งนี้แปดสิบแปดเมตร ฝั่งนี้ลึกประมาณห้าสิบสามเมตรนะครับ ที่ดินถมแล้วสูงกว่าถนน นะครับสูงกว่าถนนนะครับ ครับ ขายไร่ละห้าล้านรวม ทั้งหมดสี่ไร่สองงานสี่สิบบาทยี่สิบสาม ล้านต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ ราคามีขึ้นมีลงได้นะครับ แต่ณปัจจุบันณปัจจุบันนี้ณตอนนี้นะครับ ไร่ละห้าล้านนะครับ ไร่ละห้าล้าน รวมแล้วยี่สิบสามล้านต่อรองได้นะครับ ครับรายละเอียดต่างๆนานานี้สามารถสอบถามผมได้โดยตรงนะครับผม ครับ สวัสดีครับ